ทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 19 นะคะ เดือนมิถุนายน 2566 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย หุ้นรัสเซียคืนนี้นะคะ แอดให้รูด 6 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 61 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด 6 เจาะ 61 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ 19 เดือนมิถุนายน 2566 หุ้นเยอรมัน หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดให้รูด 2 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 24 นะคะ หุ้นเยอรมันรูด 2 เจาะ 24 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่ 19 เดือนมิถุนายน 2566 นะคะ หุ้นอังกฤษ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดให้รูด 7 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 70 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด 7 เจาะ 70 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ